สวัสดีค่ะ ที่นี่ The Marconi Service Apartment นะคะ เป็นอพาร์ตเมนต์นะคะจำนวน สิบสอง ห้องค่ะ เป็นชั้นเดียวนะคะ สไตล์โมเดิร์นผสมนอร์ดิกนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหานะคะ ห้องเช่าที่อยู่ติดริมถนนแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ อยู่ติดริมถนนใจกลางตลาดบ้านค่ายนะคะ แสงสว่างเนี่ยทั่วถึงมากๆนะคะ สว่างทั่วทั้งหอเลยนะคะ สำหรับที่นี่นะคะก็อยู่ตรงสี่แยกไฟแดงตลาดบ้านค่ายนะคะ มีเซเว่น มีโลตัส มีตลาดสดตลาดนัดนะคะ แล้วก็มีร้านหมูกระทะนะคะ เต็มไปหมดเลยนะคะ บริเวณนี้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณพื้นที่ด้านหน้านะคะ ของตัว The Marconi Service Apartment ของเรานะคะ จะเห็นได้ว่า มีรถวิ่งผ่านตลอดนะคะสำหรับใครที่ทำงานบริเวณ โรจนะ เหมราช หนองละลอก บิ๊กซี โลตัส เซ็นทรัลนะคะ ละแวกนี้ก็ สามารถที่จะมาพักที่นี่ได้ เพราะว่าอยู่ติดด้านหน้ามีรถรับส่งนะคะ หรือใครทำงานปลวกแดง แฟนทำงานอยู่โซนโรจนะนะคะ ก็พักที่นี่ได้นะคะ เป็นโซนใจกลางนะคะ อยู่ติดกับโรงพยาบาลบ้านค่าย เทศบาลบ้านค่าย โรงพักบ้านค่าย อำเภอบ้านค่ายค่ะ อยู่ติดหมู่บ้านกาญจนานะคะ แล้วก็อยู่ติดหมู่บ้านไมโอโซนค่ะ ละแวกนี้ใกล้ๆอยู่ในละแวกโซนนี้หมดเลย ถ้าตรงไปก็จะเป็นหมู่บ้านวโรรสนะคะ ยาวไปจนถึงนิคมพัฒนาเลยค่ะ เส้นนี้ก็เป็นเส้นเลี่ยงเมืองนะคะ เรียกได้ว่าถ้าจะเข้าตัวเมืองก็ไม่ไกลนะคะ หรือว่าจะ ไปนิคมพัฒนาหรือไปปลวกแดงก็ไม่ไกล เพราะว่าตรงนี้บ้านค่ายคืออยู่บริเวณโซนตรงกลางนะคะ นี่ก็เป็นลักษณะโซนห้องพักนะคะ ด้านหน้านะคะ จะเป็นโซนของออฟฟิศเอาไว้ติดต่อประสานงานต่างๆนะคะ ใครมีปัญหาอะไรก็มีไลน์กลุ่มนะคะ ที่นี่เราใช้ไลน์กลุ่มในการติดต่อสื่อสารกันนะคะ ระหว่าง ลูกค้าที่พักนะคะ ของเราเป็นห้องพักรายเดือนนะคะ รายเดือนนะคะ ห้องด้านที่เห็นนะคะ ด้านซ้ายและด้านขวาราคาไม่เท่ากันนะคะ เดี๋ยวพาไปเยี่ยมชมนะคะ แล้วก็หลายๆท่านถามมาว่ามีที่จอดรถไหมนะคะ อันนี้เป็นพื้นที่จอดรถของเรานะคะ ก็รั้วรอบขอบชิดนะคะ มีที่กันแดดให้ด้วยนะคะ นี่เป็นบริเวณด้านหน้านะคะ ที่เราทำเป็นพื้นที่โรงจอดรถให้นะคะสำหรับใครที่แบบว่ากังวลเรื่องสถานที่จอดรถยนต์รถปิกอัพนะคะ มีพื้นที่ให้จอดปลอดภัยนะคะ อันนี้เป็นพื้นที่บริเวณด้านหน้าค่ะ แล้วก็ไม่ได้จอดขวางกันขวางคันกันนะคะ สามารถจอดเรียงเข้าออกสะดวกสบายค่ะ ก็เป็นบริเวณพื้นที่โรงจอดรถนะคะ เดี๋ยวให้ดูกันชัดๆนะคะ มีประตูเปิดปิดมีแสงสว่างพร้อม อันนี้คือไฟเนี่ยเราเปิดอย่างนี้ไว้ทั้งคืน มีทั้งไฟโซลาร์เซลล์แล้วก็เป็นไฟที่เป็นไฟแบบระบบไฟฟ้าจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องแสงไฟนะคะ แสงไฟสว่างแบบนี้ทั้งคืนแน่นอนค่ะ แล้วก็ไฟถนนนะคะ ก็เป็นไฟสปอตไลท์เลยนะคะ เป็นไฟสปอตไลท์กว้าง ถนนกว้าง รถวิ่งสบาย นั่งเล่นหน้าหอพักก็ได้นะคะ ในส่วนของหอพักเรานะคะ พอเดินเข้ามาตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดแบบ เนี่ย เวลาลูกค้าที่แบบเป็นพนักงานประจำมารอรถอะไรอย่างเงี้ย รอมาออก รอมา มารอด้านหน้านะคะ แล้วเกิดฝนตกเนี่ย ตรงนี้เราเป็นพื้นที่นะคะ สำหรับให้ลูกค้าเนี่ยมายืนรอรถได้ รอรถประจำได้ พอรถประจำมาก็ค่อยเดินออกไป จะได้ไม่เปียกฝนเวลาฝนตกนะคะ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ ตรงนี้เนี่ยเรามี อ่า ตรงนี้เป็นพื้นที่ติดต่อประสานงานนะคะ กับออฟฟิศ แล้วก็มีตู้ กดน้ำนะคะ ของ Blue Water มีตู้ซักผ้าหยอดเหรียญ ตู้ละ สามสิบ บาทนะคะ ครั้งละ สามสิบ บาทนะคะ มีให้หนึ่งตู้ เนื่องจากว่าจำนวนห้องเราไม่ได้เยอะนะคะ แล้วก็ตอนนี้ยังมีห้องว่างอยู่นะคะ ใครสนใจนะคะ พิกัดบ้านค่ายนะคะ แวะเข้ามาติดต่อสอบถามกันได้ค่ะ ก็เป็นตู้กดน้ำนะคะ เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญแค่ครั้งละ สามสิบ บาทเท่านั้นนะคะ แสงสว่างเป็นอย่างนี้ทั้งคืนเลยค่ะ ประตูอันนี้ก็สามารถเปิดปิดได้นะคะ แต่ก็เปิดไว้ให้สำหรับลูกค้าที่นำรถเข้าออกนะคะ สำหรับรถมอเตอร์ไซค์นะคะ ก็สามารถจอดที่ด้านหน้าห้องแบบนี้ได้เลยนะคะ จอดด้านหน้าห้องแบบนี้เลย แล้วก็สว่างไสวแบบนี้ทั้งคืนแน่นอนนะคะ ฟรี Wi-Fi ค่ะ แล้วก็ สัญญาณทีวีนะคะ จาน PSi สองจานด้านบนตรงนั้นเลยนะคะ แล้วก็กล่องรับสัญญาณ Wi-Fi เรานะคะ เรามีให้ทั้งหมดสองจุดเลย ฉะนั้นในเรื่องของความแรงนะคะ Wi-Fi แรงแน่นอนนะคะ พื้นห้อง พื้นด้านหน้านะคะ เป็นคอนกรีตสแตมป์ แล้วก็ตัว ด้านหน้าเนี่ยเราทำหลังคาชนกันเลยนะคะ เวลาฝนตกไม่เปียกฝนแน่นอนนะคะ ที่นี่เราให้ตากผ้าด้านในนะคะ ด้านในห้องเนี่ยเดี๋ยวพาไปดูจะมีพื้นที่สำหรับซักล้างทำอาหารได้ด้วยนะคะ อันนี้พื้นที่ด้านหน้านะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามีเพื่อนบ้าน คนที่เช่าอยู่ก็จะเอารถมาจอดหน้าบ้านแต่ละห้อง ส่วนท่านใดที่แบบเป็นรถยนต์นะคะ รถเก๋งก็จอดได้แบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องจอดซ้อนคันกันนะคะ เข้าออกสะดวกสบายค่ะ สำหรับตรงนี้เนี่ยเราสงวนสิทธิ์ให้สำหรับที่จอดรถ ถ้าเกิดว่า ที่จอดรถเราเต็มแล้วเนี่ย ก็คือเราจะไม่ได้รับท่านที่มีรถยนต์นะคะ เพราะว่าเรามีที่จอดรถยนต์จำนวนจำกัดนะคะ แต่ว่าพื้นที่ด้านหน้านะคะ เราก็มีพื้นที่สำหรับไว้จอดรถยนต์เพิ่มเติมอีกนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าเข้ามาอยู่แล้วกังวลเรื่องที่จอดรถยนต์ไม่เป็นไรนะคะ เรามีพื้นที่จอดรถยนต์ให้นะคะ ปลอดภัยแน่นอนค่ะ มีระบบกล้องวงจรปิดให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมด้านในกันนะคะ เนี่ยค่ะ แต่ละห้องก็จะมี มีเหล็กดัดให้ด้วยนะคะ อย่างห้องนี้ อันนี้เป็นบริเวณด้านหน้าห้องนะคะ มิเตอร์น้ำ มิเตอร์ไฟ มิเตอร์น้ำ มิเตอร์น้ำ มิเตอร์ไฟเนี่ย อัตราที่เราเก็บนะคะ เราไม่ได้เก็บเองค่ะ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ประปา เจ้าหน้าที่ไฟฟ้าเนี่ย เขาจะมาจดมิเตอร์เลย นั่นหมายถึงว่าเป็นอัตราตามรัฐบาลเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่มาอยู่ที่เนี่ยค่าน้ำค่าไฟจะถูกมาก เพราะว่าเราไม่ได้ชาร์จค่าน้ำค่าไฟนะคะ ตามบิลหลวงเลยนะคะ มีเหล็กดัดให้นะคะ มีมุ้งลวดให้ด้วยนะคะ ตรงประตูตรงนี้นะคะ ก็คืออันนี้เป็นประตูห้องนะคะ นี่เราจะติดว่าว่างไว้นะคะ ซึ่งตรงเนี้ยเราจะมีตัวหูช้างให้ลูกค้าก็สามารถล็อกแม่กุญแจได้นะคะ พอเปิดเข้ามาค่ะด้านในนะคะ เดี๋ยวพาไปชม นี่เป็นด้านในบริเวณห้องนะคะ แต่ละห้องพื้นจะไม่เหมือนกันนะคะ แต่ได้ของข้างในเหมือนกัน เวลาเราเปิดเข้ามาด้านในนะคะ แล้วก็เวลาเราแบบอยู่อยู่ด้านในห้องนะคะ ตรงนี้เราจะมีส่วนของตรงนี้เป็น safety ให้ด้วยนะคะ เป็นตัวล็อก safety อย่างนี้เลยนะคะ ถ้าแบบใครเป็นผู้หญิงแล้วกังวลนะคะ แต่ที่นี่ปลอดภัยค่ะ ก็คือจะมีตัวนี้เป็นตัว safety ให้อีกชั้นหนึ่งนะคะ เราเปิดออกมาได้อย่างนี้นะคะ ตรงนี้ก็เปิดเข้ามาปุ๊บก็จะเป็นสวิตช์ไฟปลั๊กไฟเลยนะคะ แล้วก็ แล้วก็ตรงนี้นะคะในส่วนของราวผ้าม่านค่ะ ลูกค้าเอาผ้าม่านมาใส่ได้เลย เรามีราวผ้าม่านแบบนี้ให้ทุกห้องนะคะ ซื้อผ้าม่านมาใส่ได้เลย มีเหล็กดัด มีมุ้งลวดให้นะคะ มีโต๊ะเอาไว้นั่งเล่นนะคะ มีปลั๊กไฟให้รอบห้องเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะสำหรับลูกค้านะคะ ที่แบบมีทีวีนะคะ ที่เป็นทีวีจอแบนนะคะ ตรงนี้เรามีขาแขวนทีวีให้ แล้วก็มีสายรับสัญญาณไว้ให้ แล้วก็มีพัดลมนะคะ ให้หนึ่งตัวนะคะ เรียกได้ว่าครบเลยลูกค้ามาก็คือถ้าชอบนั่งพื้นเนี่ยซื้อพรมสวยๆมาปูได้เลยนะคะ บริเวณตรงนี้ นี่ก็เป็นโต๊ะนะคะ ไว้นั่งเล่น เดินถัดมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องนอนนะคะ ห้องนอนของเราแยกเป็นห้องสัดส่วนเลยนะคะ ก็จะมีแอร์ให้อย่างนี้นะคะ ฝ้าที่นี่เป็นฝ้า ฝ้าทีบาร์นะคะ ตรงนี้ก็จะมีปลั๊กไฟ มีอุปกรณ์ให้ครบนะคะ ที่นอนของเรานะคะ มีทั้งแบบเป็นที่นอนหนัง แล้วก็ที่นอนผ้าแบบนี้นะคะ แต่สะอาดค่ะ แล้วก็มีชั้นแขวนผ้าให้แบบนี้นะคะ มีตัวบานเกล็ดนะคะ อันนี้ไว้ระบายอากาศให้ด้วยนะคะ สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาห้องพักนะคะ ตลาดบ้านค่ายนะคะ ที่แบบมีห้องเป็นสัดส่วนนะคะ ก็มาได้ แล้วก็จะมีส่วนของห้องน้ำนะคะ แล้วก็จะเปิดไปบริเวณด้านหลังได้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นพื้นที่เอาไว้ทำครัวได้นะคะ มีก๊อกน้ำนะคะ มีก๊อกน้ำอย่างนี้ให้ลูกค้าด้วย แล้วก็มีในส่วนของพื้นที่ทำกับข้าวตรงนี้นะคะ แล้วก็มีคอมเพรสเซอร์แอร์ มีคอมเพรสเซอร์แอร์ตรงนี้เนี่ยมันจะมีในส่วนของความร้อนนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าตากผ้าตรงนี้แห้งเร็วมากๆ แล้วก็มีช่องแสงด้านบนตรงนี้นะคะ ให้ด้วยนะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่กำลังมองหาขวามือนี่เป็นห้องน้ำนะคะ แต่พอดีเปิดไม่ได้นะคะ เดี๋ยวให้ช่างมาดำเนินการให้นะคะ ในส่วนของห้องน้ำมีประตูนะคะด้านหลัง เปิดปิดได้เลยนะคะ ใครสนใจนะคะ ทักเข้ามาได้ค่ะ The Marconi Service Apartment นะคะ ค่าเช่านะคะ ราคาอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทต่อเดือนนะคะ แรกเข้านะคะอยู่ที่ แปดพัน บาทนะคะ แปดพัน บาทก็คือเป็น งวดแรกนะคะ ค่าห้องเดือนแรก สามพันห้าร้อย จ่ายงวดสุดท้ายไว้ สามพันห้าร้อย รวมเป็น หกพัน เอ่อ รวมเป็น เจ็ดพัน ค่ะ แล้วก็มีประกัน หนึ่งพัน นะคะ เราจะให้คืนหลังจากชำระค่าน้ำค่าไฟเดือนสุดท้ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ อย่าลืมทัก ศูนย์ เก้า สาม สาม เก้า หก สอง เก้า สี่ เก้า นะคะ หรือ ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า หก เก้า สอง ค่ะ สวัสดีค่ะ